วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ของการที่เราเป็น partner กับ YouTube ไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ PIN นะครับ <laughs> เผื่อว่าจะมีใครมีชะตากรรมแบบเดียวกับผมนะ สำหรับคนที่ทำ YouTube เนี่ยครับ มันจะมีเงื่อนไขข้อหนึ่งบอกว่าถ้ามีผู้ติดตามครบ 1,000 แล้วก็มียอดในการดูเนี่ยเกิน 4,000 ชั่วโมงต่อปี 4,000 ชั่วโมงนะครับต่อปีนะ ก็คือหารด้วย 12 เดือน ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขพวกนี้แล้วเนี่ย YouTube เนี่ยเขาจะให้เราเข้าร่วม partner program ได้ ดังนั้นเมื่อเข้าร่วม partner program ไปแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะมีโฆษณาเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้กับ YouTube ได้ ทีนี้ประเด็นก็คือของผมเนี่ยก่อนหน้านี้ช่องผมเนี่ยถ้าใครได้ดูอยู่เป็นประจำก็จะเห็นว่ามันมีโฆษณาอยู่นะครับ แต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ไม่มีโฆษณาแล้ว แล้วก่อนหน้านี้ผมงงมากเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้ผมมีคำตอบแล้ว แล้วผมก็คิดว่าครีเอเตอร์บางท่านเนี่ยอาจจะเจอปัญหาแบบเดียวกับผมอยู่ก็ได้ ผมก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คืออันนี้เป็นข้อมูลที่ผมเพิ่งรู้เลยนะ YouTube เนี่ยจะให้เราลิงก์สิ่งที่เรียกว่าGoogle AdSense นะครับ เข้ากับตัวช่อง YouTube เมื่อเราลิงก์ AdSense แล้วเนี่ย AdSense จะเป็นตัวที่เหมือนกับกระปุกเก็บตังค์ของเรานะครับ เงินค่าโฆษณาต่างๆ เงินอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ใน AdSense นั่นแหละ ทีนี้หลังจากที่เราลิงก์ช่องเข้ากับ AdSense แล้วนะครับ เราจะมีเวลา 4 เดือนในการที่ให้ยืนยันที่อยู่ของเรานะครับ แล้วก็ยืนยัน ช่องทางในการที่ YouTube จะจ่ายเงินให้กับเรา ซึ่งการยืนยันเหล่านี้นะครับจะมาจากสิ่งที่เรียกว่า PIN ทาง YouTube เนี่ยเขาจะส่งสิ่งที่เรียกว่า PIN มาให้ PIN ก็จะเป็นรหัสของเรานี่แหละ ส่วนตัวของเรา แล้วก็ให้เรารับแล้วก็กรอกลงไปในระบบ เพื่อเป็นการยืนยันที่อยู่ ทีนี้ผมเนี่ยรอมาหลายเดือนมากๆแล้ว ผมยังไม่ได้รับ PIN แล้วก่อนอันนี้ผมไปทำการ กดนู่นนี่นั่นในระบบของตัวเองมาเลยกลายว่า AdSense กับตัวช่องเนี่ยมันเลยไม่ลิงก์กัน เพราะตอนแรก YouTube แจ้งมาว่า AdSense ของผมมันไม่ activate หรือว่ามันไม่ทำงานนะ เพราะว่าคุณไม่ยอมยืนยันที่อยู่ตามที่เราส่ง PIN ไปให้ ผมก็บอกว่า PIN ไหนวะ <laughs> เพราะผมรอมาหลายเดือนผมยังไม่ได้ PIN ดังนั้นผมก็เลยไปทำของผมมั่วๆนะ หวังว่าจะกดลิงก์ AdSense เข้าไปใหม่ที่ไหนได้ AdSense มันดันหลุดนะครับ ก็เลยกลายว่าตอนนี้อยู่ในภาวะที่ต้องรอ PIN แต่ PIN ยังไม่มา <laughs> แล้วก็เขาให้ผมเนี่ยกดเพื่อขอรับ PIN ใหม่ ผมกดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ PIN ใหม่ น่าจะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งกว่า PIN จะมา ทีนี้ประเด็นก็คือเขาให้กดรับ PIN ใหม่ได้แค่3ครั้ง ผมไม่รู้ว่า ถ้ามันครบแล้วเนี่ย ผมจะโดนระงับการสร้างรายได้ไปเลยหรือเปล่า <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องแปลกๆในวงการนี้เนาะ แล้วก็ อันนี้ผมบอกก่อน ผมรัก YouTube นะ แต่ว่า พนักงานของ YouTube เนี่ยครับผมก็เข้าใจแหละว่าเขาใช้วิธีก๊อปคำพูดสำเร็จรูปแปะลงมาในอีเมลแล้วส่งกลับมาให้เราอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมอีเมลไปถามเขา เขาก็ส่งกลับมาเป็น ภาษากึ่งบอทนะครับ เหมือนหุ่นยนต์ตอบเราอะแล้วเราก็รู้สึกได้เลยว่าโอเค คือเขาไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาให้เราเลย <laughs> ทั้งๆที่เราเป็น partner เขาแล้วอะไรประมาณนี้ก็ไม่เป็นไร ผมก็คิดว่าก็ทำต่อไปนะครับ ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์หรือว่าจะได้ PIN ไม่ได้ PIN ก็ อีกเรื่องหนึ่ง แต่ที่ผมรู้สึกเสีย self มากเลยคือตามแผนผมแล้วเนี่ย ผมอยากเอาช่องตัวเองเนี่ยไปเข้า MCN ผมมีสังกัดหนึ่งที่ผมเล็งไว้อยู่ว่าอยากร่วมงานด้วย แล้วผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับ ที่ผมอยากที่จะอยู่กับเขาแล้วก็พัฒนาช่องตัวเอง แล้วก็อยากที่จะมีสังกัดอยู่ว่างั้นเถอะ สังกัดนี้ผมบอกไม่ได้นะครับ ว่าผมเล็งเจ้าไหนไว้นะ แต่ว่าถ้าผมพูดไปทุกคนก็อ๋อแหละ ซึ่งผมบอกก่อนสังกัดเนี่ยมันจะมีการหักค่าใช้จ่ายนะครับ หลังจากที่เราได้รับตังค์จากทาง YouTube แล้ว แต่ว่าผมไม่มายนะ เพราะว่า ก่อนในเงินที่มันแสดงให้ผมเห็นต่อเดือนเนี่ย $4 $5 อย่างเงี้ย ผมไม่ถือว่านั่นมันเป็นรายได้หรืออะไรอยู่แล้ว ถ้าค่ายจะหัก ออกไปอีกผมก็ไม่ว่านะครับ เพราะว่าผมคิดไปแล้วว่าผมน่าจะมีโอกาสอะไรบ้างจากการที่ผมเข้าไปร่วมกับสังกัด ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าบวกลบคูณหารแล้วผมโอเคนะ ทีนี้ประเด็นเดียวเลยก็คือ PIN มันไม่มาเนี่ยแหละครับ เพราะว่าการที่เราไม่มี PIN ทำให้เราไม่สามารถที่จะลิงก์ AdSense เข้ากับบัญชีได้ เมื่อมาลิงก์หากันไม่ได้แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่สามารถสังกัด MCN ไปได้ด้วยในตัวนะครับ เพราะ MCN เนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าคุณต้องเปิดการสร้างรายได้ก่อน ไม่งั้นเราจะไม่ให้จอยไม่ให้เขาร่วม ก็เป็นอะไรที่ <laughs> เสียใจเล็กๆเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ตั้งใจทำช่องของเราต่อไป เราก็หวังว่าสักวันพินมันจะมานะครับ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนทำช่องเหมือนกัน แล้วก็เจอปัญหาในลักษณะนี้เหมือนกัน ก็สามารถมาคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครทำช่องแล้วก็ มียอดยังไม่ถึง 1,000 เราอยากที่จะ สอบถามได้รับเคล็ดลับนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ก็สามารถที่ถามผมได้นะ ถ้า 1,000 แรกผมรู้ทริคนะ แต่ว่าถ้าไปไกลจากนั้นผมก็ยังไม่เคยไปถึงเหมือนกัน <laughs> แต่ถ้า 1,000 แรกผมรู้นะว่าต้องทำยังไง เพื่อที่จะเปิดการสร้างรายได้ได้อะไรแบบนี้ ก็สามารถสอบถามกันได้นะครับ สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ ผมยินดีเสมอแหละ โดยเฉพาะคนที่ทำช่องของเล่นในเมืองไทยเนี่ย ว่ากันตามตรงช่องร้างไปเยอะนะครับ <laughs> คนเคยไฟแรง คนเคยอะไรก็เงียบกันไปเยอะนะฮะ ดังนั้นผมเลยคิดว่าถ้าใครที่อยากจะลองเข้ามาทำก็ ถ้ามีคนให้ความช่วยเหลือนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะ เพราะบ้านเราเนี่ยช่องของเล่นเนี่ยมันมีกระจายกระจายครับ แล้วก็ช่องที่เขาทำเป็นเรื่องเป็นราวนิดนึงเนี่ยมันก็มีอยู่แค่ไม่กี่ช่องหรอก เพราะว่าที่เหลือโดยมากก็เป็นงานอดิเรกเนาะว่างก็ลงอะไรแบบนี้ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดผมพอช่วยอะไรได้บ้างก็น่าจะดี ดังนั้นถ้าใครมีคำถามนะครับเกี่ยวกับการทำช่องที่เป็นช่องของเล่นนะ แล้วก็ 1,000 ซับแรกยังไม่ถึงเนี่ยก็สามารถที่จะถามกันได้ไว้ในวิดีโอนี้นะครับ ผมยินดีตอบนะ <laughs> แต่ห้ามถามเรื่องพินนะครับ เพราะผมเองผมก็ยังไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับงานอดิเรกกันทุกท่าน แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ